สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์บ่ายโมง 45 นาทีทางช่อง3แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ กระแสวันนี้ เป็นเรื่องของความรักครับ เป็นความรักที่มีอยู่จริงครับคุณผู้ชมครับชายหนุ่มคนหนึ่ง คบกับแฟนสาวมา สุดท้ายแฟนสาวป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาล เขาขอเธอแต่งงานนะครับ หลังจากนั้นเจ้าสาวเสียชีวิต ชายหนุ่มคนนี้บอกครับว่าณวันนี้เขาจะต้องเดินหน้าสู้ต่อไปเพราะเขาเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในมุมกลับกันถ้าตัวเขาต้องจากไปแฟนสาวของเขาคงต้องการให้ ตัวเขานั้นมีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับพูดคุยกับทางคุณกุ๊กกิจเจริญชัยนะครับชายหนุ่มผู้มีรักแท้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สิ่งที่ผมพูดมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเห็นบทความหนึ่งคุณกุ๊กได้มีการพูดเอาไว้ บอกว่าณวันนี้คุณต้องเดินต่อไป อย่างมั่นคงและมีความสุข
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าให้มีการเปรียบเทียบกันถ้าคุณเป็นคนจากไปคุณก็อยากที่จะให้แฟนของคุณนั้นก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง
ใช่ครับ
และก็มีความสุข
ถูกครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในวันนี้นะฮะส่วนใหญ่น่าจะได้ยินเรื่องนี้เรื่องราวของทางคุณกุ๊กและแฟนสาวนั่นคือคุณเดีย
ครับ
แต่งงานกันที่โรงพยาบาลศิริราช ก่อนอื่นผมขออนุญาตย้อนกลับมาถามประวัติความเป็นมาก่อน คุณกุ๊กทำงานอะไรฮะ
ผมเป็น fitness manager ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมอายุ 31 ครับกำลังจะ 32
อยู่ที่ไหนฮะ Fitness Manager
ฟิตเนสอยู่ที่รามคำแหงแล้วก็ที่สามเสนครับ
ครับ คุณกุ๊กรู้จักกับคุณเดียได้ยังไง
เรารู้จักกันจากเพื่อนครับ เพื่อนเป็นคนแนะนำให้รู้จักกันครับ แล้วก็
นานหรือยังฮะ
ประมาณ 5-6 ปีครับที่รู้จักกัน
ครับ คุณเดีย ก่อนหน้านี้ ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นพยาบาลครับ
เป็นนางพยาบาล
ใช่ครับ
และตอนไปเจอกันเพื่อนแนะนำได้ไปเจอกันยังไงฮะวันแรกขออนุญาต
ก็คือไปกินเลี้ยงเนี่ยครับ แล้วก็ เพื่อนก็มีเพื่อนอีกทีนึง แล้วเขาเดียก็มาด้วย เราก็เลยได้เจอกัน
ครับ คือผมต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเข้ารายการธรรมดาแล้วผมจะต้องบอกแขกรับเชิญ ที่เขาสูญเสียนะฮะผมต้องบอกว่าผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ครั้งนี้ผมไม่พูดเพราะผมรู้สึกว่าคุณเองต้องการให้ทุกอย่างมาเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ้าวงั้นเรามาเริ่มกันนะฮะ คุณกับทางคุณเดียเองนะฮะคบกันมากี่ปีนะขอโทษอีกที
คบกันมา4 ปีครับแต่ว่าใช่ครับแต่ว่าเรารู้จักกันมาประมาณ6
4 ปี
ปี
6 ปีแต่ว่าเพิ่งจะมาเป็นแฟนกันเมื่อ4 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
นะฮะปกติแล้วคุณเดียเป็นคนนิสัยใจคอยังไง
เป็นคนเฮฮาครับตลกจิตใจดีไม่คิดร้ายกับใคร
ที่ผมเชิญคุณมาในวันนี้เนี่ย คุณบอกว่าคุณอยากจะมาเพื่อที่จะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนดูด้วย
ใช่ครับ
ทำไม มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับอยู่ดีๆคุณเดียป่วยได้ยังไงทั้งที่รักกันมา
ก็ จริงๆแล้วมันเกิดจากไวรัสตับอักเสบบีครับ ที่เป็นแบบเรื้อรังจนกลายมาเป็น มะเร็งตับ นะครับ
คุณเดียเป็นไวรัสตับอักเสบนานแค่ไหนแล้วฮะ
อันนี้เราไม่ทราบว่าเป็นตัวเดียเองก็ไม่ทราบว่าเขาเป็น
ไม่เคยทราบว่าตัวเองเป็น
ไม่เคยทราบครับ
ฮะ
การตรวจ follow up หรือว่าการตรวจสุขภาพแต่ละปีก็ค่าตับก็ไม่มีขึ้น
คือเรียกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยคือเธอน่ะเป็นนางพยาบาลผมเชื่อว่าแน่นอนคือคงจะมีสิทธิ์ในการตรวจรักษา
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะเช็คร่างกาย พอไปเช็คเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย ไม่เจอ
ครับไม่เจอครับ
ไม่เคยเห็นว่าตัวเองเป็นไวรัสตับอักเสบบี
ใช่ครับ
มันไม่ขึ้นเหรอฮะ
ไม่ขึ้นครับ ถ้าจะตรวจหามะเร็งตับเนี่ยต้องตรวจแบบละเอียดหรือว่าตรวจแบบเจาะจง ถ้าเป็นการตรวจทั่วไปก็จะไม่เจอครับ
ทีนี้ขออนุญาตนะฮะไอ้เจ้ามะเร็งตับอ่ะมันคือเหตุที่มันเกิดมาตามหลังแต่ที่ไอ้ตรงไอ้ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็ไม่มีอาการว่าเป็นเหรอฮะหรือไง
ก็ไม่มีอาการแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีครับเราคิดว่าเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะ
คือเธอมีอาการยังไงฮะตอนนั้น
มี เริ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นลมพิษก่อนครับ นางเป็นลมพิษตอนต้นปี แล้วเราก็รัก
ต้นปีไหนฮะต้นปี
ต้นปี61ครับ
61ครับ
แล้วก็เราก็รักษา ด้วยคิดว่าอาจจะเป็นแพ้อาหารหรือว่าตรวจเจาะเลือดหาดูว่าแพ้อะไรแต่ก็ไม่เจอ
เป็นผื่นขึ้นอย่างเงี้ยเป็นลมพิษ
เป็นผื่นขึ้นใช่ครับเป็นลมพิษขึ้นที่ตัว
ขึ้นบริเวณ
ขึ้นทั้งตัวครับ
อ๋อเหรอฮะคันไหมฮะ
ขึ้นทั้งตัวคันครับคัน
โอเคหลังจากนั้นไปหาคุณหมอก็ไปตรวจก็ไม่เจอ
ใช่ครับก็ไปเจาะเลือดตรวจ ตามปกติเลยครับไม่เจอไม่มีค่าตับก็ปกติ
ครับ พอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ มีการจุกแน่นปวดท้องอย่างเงี้ยครับมาเรื่อยๆแต่เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการกินข้าวไม่ตรงเวลามั่งหรือว่ากินอาหารที่มันมีรสจัดอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นตรงนั้นเป็นโรคกระเพาะมากกว่า
นะฮะ หนักขึ้นคืออะไรฮะ
หนักขึ้นก็คือ นางเจ็บท้องแล้วก็ จุกจนแน่นเลอ เป็น2 เดือนหลังที่หนักก็คือเดือนสิงหาแล้วก็กันยา
สิงหากันยาปี
ใช่ครับ
61ถูกไหมฮะเริ่มมีอาการปวดท้อง
สิงหา ใช่ครับ
ปวดบริเวณ
ปวดบริเวณเขาจุกบริเวณลิ้นปี่จุกบริเวณนี้นะครับ
คือเหมือนกับเป็นกรดไหลย้อนเหมือนปวดกระเพาะนั่นแหละฮะ
เหมือน ใช่ครับใช่ครับ
ปวดจนบิดเลย
ปวดไม่ถึงกับบิดปวดแบบทนได้ไปทำกิจกรรมทำใช้ชีวิตปกติ
เธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอเริ่มเป็นมะเร็งแล้ว
ไม่รู้ครับ
ผมเห็นภาพที่คุณไปเที่ยวกันขออนุญาตนะครับผมขอเปิดภาพสักนิดหนึ่ง ไปเที่ยวทะเลกันเหรอฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อไหร่ฮะภาพนี้
อันนี้ เมื่อประมาณ พฤษภามิถุนาครับ
พฤษภามิถุนาที่ผ่านมา
ใช่ครับ
นะฮะพอพฤษภามิถุนา หลังจากนั้น เริ่มมีอาการ
ก็ตอนไปเที่ยวทะเลนี่ก็มีอาการครับมีอาการ
มีไหม มีแล้วนะฮะ
ทานอาหารเช้าเสร็จก็แน่นแน่นแต่ว่า เราก็ยังคิดว่าเป็นกรดไหลย้อนพอสักพักหนึ่งอาการมันก็จะหายไป
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยทำไมถึงมารู้ว่าขอโทษนะฮะเป็นมะเร็ง
ก็คือ ผมต้องบอกก่อนว่าผม พาเธอไปที่บ้านเพื่อขอแต่งงานในวันที่15ตุลา นะครับวันที่16ตุลาเรากลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ ตื่นเช้ามาเดีย
บ้านคุณอยู่ที่ไหนฮะขอโทษฮะ
อยู่ที่แปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ
คือพาไปฉะเชิงเทรา
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไปขอแต่งงานที่นั่น
ไปบอกญาติผู้ใหญ่ครับ
ของคุณ
ใช่ครับ
ว่าเราจะแต่งงานกัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเธอรู้มาก่อนไหม
เราคุยกันแล้วครับว่าเราจะแต่งงานกันปี62
โอเคบอกปี62จะแต่งงานกัน
ใช่ครับ
ก็เลยเดินทางไปที่บ้าน
ใช่ครับ
โอเคหลังจากนั้นครับ
หลังจากนั้นก็กลับมาตรวจที่ ก็คือเช้าตื่นมาเนี่ยเดีย แน่น เราเลยสงสัยว่าทำไมในเมื่อยังไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วถึงแน่นท้อง ทีนี้นางไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เรียกผมไปคำ บอกว่าเจอก้อน ที่บริเวณชายโครงด้านขวา
ชายโครงด้านขวาอย่างนี้นะฮะ
ด้านล่างใช่ครับ
แล้วคุณลองคำไหมเจอไหมฮะ
คำครับ เจอครับ
คือมันบวมขึ้นมาเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
คำกดลงไปเนี่ยมันเป็นก้อนกลมๆมันเป็นก้อนกลมๆแข็งๆแต่ว่าไม่เจ็บ
ครับ หลังจากนั้น
ก็เลยไปหาหมอครับที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นเธอเริ่มรู้หรือยังครับว่าขอโทษนะฮะเธอมีก้อนที่ตับ จากความที่เธอเป็นนางพยาบาล
จริงๆ จริงๆก่อนหน้านั้น เขาเคยคำเจอนะครับแต่ว่ามันหายไป
อ๋อเคยคำเจอมาแล้วครั้งหนึ่งที่ตรงนี้แหละฮะ
เคยคำเจอครับที่ท้องเนี่ยนะครับแล้วก็มันหายไปก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าน่าจะเป็น อย่างอื่นมากกว่าที่มันไม่ใช่พวกนี้
ครับ พอหลังจากนั้นแสดงว่าเธอก็ไม่ได้รู้เลยทั้งที่เป็นพยาบาลด้วย
ใช่ครับ
พอทำเจอเป็นก้อนเนี่ยทำยังไงต่อฮะ
เราไปโรงพยาบาลเพื่อเช็ค ก็ยังไปหาหมอเพื่อที่จะตรวจเรื่องของ กรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะให้ส่องกล้องดู
ครับ
แล้วก็บอกคุณหมอว่าคำเจอก้อนหมอก็เลย อัลตราซาวด์ดู ครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเจอก้อนที่ตับอยู่ประมาณ 4-5 ก้อน
เจอที่ตับ 4-5 ก้อนนะฮะ
ใช่ครับ
ก้อนใหญ่ที่สุดนี่ขนาด
ก้อนใหญ่ที่สุดนี่ขนาดตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ13เซนครับ
13 เซนนี่คือใหญ่ใหญ่มากนะฮะ
ใช่ครับ
คือเกาะอยู่ที่ตับเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับที่เรามาสัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตนะฮะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะผมมาถามถึงเรื่องราวซึ่งทำให้ เหมือนไปทำให้ตอกย้ำความรู้สึกของทางคุณกุ๊กหรือเปล่าแต่คุณกุ๊กเองเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาอยากที่จะพูดเรื่องราวเหล่านี้อย่างน้อยเป็นวิทยาทานนะครับให้กับเราที่ยังอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละฮะได้เรียนรู้ถึงโรคภัยไข้เจ็บ ว่ามันมีโรคแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ เป็นมะเร็งซึ่งมันเกิดมาจากไวรัสตับอักเสบบีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมนั่งชมอยู่นะครับอยากจะให้ดูแลรักษาตัวเองรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องราวของความรักของเขาคุณผู้ชมครับเขาบอกนะฮะก่อนเข้ารายการเขาบอกผมเองบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยที่รักกันเนี่ยมีเวลาให้กัน อย่าทอดทิ้งกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นในกรณีของเขาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้ต่อครับ เอาครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยกับทางคุณกุ๊กนะครับชายหนุ่มที่มีรักแท้ต่อหญิงสาวคนหนึ่งนะครับแต่งงานกันที่โรงพยาบาลศิริราชหลังจากนั้นแฟนของเขาเสียชีวิตเนื่องจากเป็นมะเร็งตับนะครับวันนี้เขาต้องการที่จะมา บอกให้เป็นอุทาหรณ์เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนนะครับในมุมของความรักรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเมื่อกี้นี้คุณกุ๊กเล่าให้ฟังค้างเอาไว้เรื่องที่น้องเดียนะฮะคำเจอก้อน
ครับ
หลังจากนั้นไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจไปเจอว่าก้อนหนึ่งเนี่ยมันใหญ่ถึง13เซนอยู่ที่ตับ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คุณหมอวินิจฉัยอะไรยังไงบ้างฮะเชิญเลยครับ
ก็คุณหมอวินิจฉัย ดูจากค่า AFP ค่ามะเร็งนะครับปกติแล้วค่ามะเร็งมันจะอยู่ที่ประมาณหลักหน่วย หรือว่าที่คนที่ปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าของเดียเนี่ยอยู่ที่แสนกว่า
ธรรมดาคือหลักหน่วยหมายถึงเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวครับ
อาจจะแบบ5 2ห้ามเกิน15อะไรอย่างเงี้ย
5 8 15 30อะไรเงี้ยครับครับครับ
30ห้ามเกิน ถูกไหมครับแต่อันนี้ขึ้นไปเป็นแสน
ประมาณนี้ครับ ครับ
หมอวินิจฉัยเลยไหมครับว่านี่คือมะเร็ง หรือมีการเจาะไปตรวจก่อน
ไม่มีการเจาะตรวจครับหมอวินิจฉัยเลยว่ามันคือมะเร็ง วันนั้น
น้องรู้ไหมครับวันนั้น
รู้ครับนั่งฟังอยู่กับกุ๊กเลยครับนั่งฟังอยู่ด้วยกัน
แล้วน้องทำยังไงฮะตอนนั้น
เราก็ตกใจแล้วก็ เศร้า แล้วก็ ร้องไห้ กอดกันอยู่ในโรงพยาบาล2คน นะครับ แต่ว่า ตัวกุ๊กคิดว่า ยังไงก็ มีวิธีรักษา แล้วก็ปลอบเขาให้กำลังใจ
ครับ
ครับวันนั้นก็ยังถ่ายรูปลงอยู่เลยครับว่า พูดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าไม่ว่ายังไงก็จะอยู่ข้างๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะอยู่ข้างๆ
เหตุการณ์นี้มันคือเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองถูกไหมฮะ
ใช่ครับ16 ตุลาครับ
16 ตุลานะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเริ่มกระบวนการ
ห ลังจากนั้นก็คือเราไปโรงพยาบาลช่วงเช้านะครับ
รักษา
ทางญาติของเดียเนี่ยเขาอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ครับ
เราเลยตรงไปที่นั่น เพราะคิดว่ามันน่าจะสะดวกในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของสิทธิต่างๆอะไรนะครับก็ไปที่นั่นแล้วก็ได้วันนัดทำ CT สแกนเป็นวันที่ 18วันที่18เราไปทำ
ครับ
CT สแกนแล้วก็ ทั้งฝ่ายญาติเขาน่าจะรู้แล้วครับเพราะว่าเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่นเขาน่าจะดูข้อมูลได้ นะครับก็รู้น่าจะรู้ว่าเป็นถึงขั้นไหนระยะไหนแต่ตัวกุ๊กกระเดียเราไม่ทราบ
ณเวลานั้นไม่รู้
เราก็กลับมาที่บ้าน กินข้าวอะไรกันเหมือนเดิมปกติครับกลางคืนช่วงประมาณสัก 3-4 ทุ่ม เดียเจ็บท้องมากๆปวดท้องมากๆเราก็เลย
ครับ
รีบไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า แล้วก็ สรุปว่าก้อนมันแตกครับ
ฮะ
ก้อนมันแตกวันนั้น
ก้อนไอ้ 13 เซนนั่นนะฮะ
ไม่รู้ว่าก้อนไหนแต่ว่าเป็นก้อนที่ตับเนี่ยที่แตก
ครับ
ก็แต่ว่า ด้วยตัวของตับเองเนี่ยเวลาที่มันมีเลือดออกหรืออะไรเงี้ยมันจะ หยุดเองมันจะสมานแผลเองตับคุณสมบัติของตับนะครับทีนี้พอไปหาหมอที่นั่นให้มอร์ฟีนแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่นั่น10
ครับ
วัน นะครับ10 วัน
ครับ
ก็ออกจากพระนั่งเกล้าไป หาหมอที่ศิริราชต่อ
ครับ
ครับจากศิริราชเนี่ยก็ได้วันนัดเป็นวันที่9ทำหัตถการ จะเข้าไป
ครับครับ
ให้เคมีทางเส้นเลือด เพื่อที่จะให้ยาให้ก้อนมันยุบ นะครับ ได้นัดวันที่9พฤศจิกายน นะครับแต่ว่ากลับมาอยู่บ้านเนี่ย ได้7 วัน ก้อนก็แตกอีก หลังจากนั้นก็เราวัน7วันใช่ไหมวันที่7เราก็ไปหาคุณหมอไปก่อนเวลานัด แล้วก็หมอตรวจอะไรเสร็จสรรพก็ให้เราแอดมิด อยู่ที่นั่นอีก25 วัน อยู่ที่ศิริราชอีก25 วัน
ครับ
ภายใน25วันนี้ มี เส้นเลือดจากก้อนที่แตกอีก2ครั้ง ครับ
แตกออกมาอีกเนี่ยเหรอฮะ
แตกออกอีก2ครั้งเดียปวดท้องหนักๆอีก2ครั้ง นะครับ
ครับ
ก็เข้าไปอุดเส้นเลือดทั้ง2ครั้งอุดเสร็จออกมาเนี่ย ก็ต้องนอนนิ่งๆอยู่ประมาณ8ชั่วโมงถึงจะขยับได้ นะครับหลังจากอุดไป2ครั้ง อาการก็ดีขึ้น อาการดีขึ้นเดียกินข้าวได้ ล่าเริงสดใสเหมือนเดิม จะบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ กำลังใจเดียดีมากๆเขาเป็นคนที่เข้มแข็งสู้มากๆเขาเข้มแข็งมาก
สู้ ครับ
นะครับช่วงเวลานี้เขาเป็นจังหวะที่เขาพูดกับผมว่า ต่อให้จะเริ่มใหม่อีกกี่ครั้งเขาก็จะสู้ ครับ
ในวันนั้นคุณ ดูแลความรู้สึกและหัวใจคุณยังไงฮะ
ก็ เราให้กำลังใจกันตลอดเวลานะครับให้กำลังใจกันตลอดพูดคุยถึงเรื่องความเชื่อถึงเรื่องความคิดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าเราสองคนจะเป็นเรื่องของความคิดบวกอยู่แล้วเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเชื่อในเรื่องของความรู้สึกดีๆที่มันจะสร้างเซลล์ข้างในให้มันรู้สึกดี
ครับ
เราเชื่อกันแบบนี้นะครับแล้วก็ได้กำลังใจจากครอบครัวจากเพื่อนเพื่อนสนิททุกคนที่มาหาตั้งแต่แรกจนถึง วันสุดท้าย
สุดท้ายคุณกุ๊กตัดสินใจ แต่งงานกับคุณเดียที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจแต่งงานนะ
ด้วย มันคิดบวกอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องมองตามหลักความเป็นจริงด้วยว่าโลกมันคืบคลานไปถึงไหนแล้วก็ด้วยความรุนแรงที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีทีท่าว่ามันจะ drop ลงเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า ต้อง ทำอะไรที่เราอยากจะทำซึ่งมันมีหลายอย่างที่เราอยากจะทำแต่ว่าเราทำที่มันทำได้ก่อน อย่างน้อยเพื่อจะได้ให้เขารู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่รู้สึกว่าอยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำ
ครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงาน
ใช่ครับจริงๆเลิกมันมาวันที่30 31แล้วก็วันที่6แต่ว่าเดียเป็นคนเลือกเองว่าเป็นวันที่29 นะครับก็
ครับ
เราคุยกันเรื่องนี้วันที่28ตอนเที่ยง
ฮะ
หลังจากนั้นกูก็โทรบอกเพื่อน ในกลุ่มก็จัดแจงทุกอย่างตั้งแต่ชุดแต่งงาน ของพิธีต่างๆดอกไม้ทุกอย่าง ที่ใช้ในพิธีก็ จัดออกมาตามภาพตามวิดีโอที่เห็นนี่เลยครับ
วันที่29 เดือนธันวา
ใช่ครับ ธันวาคมครับ ใช่ครับ
วันนั้นดูคุณเดียมีความสุขมาก
วันนั้น ใช่ครับนางดูมีความสุขมากแล้วก็ เป็นวันที่นางมีสติมากที่สุด วันสุดท้าย หลังจากวันที่29 30วันที่30เนี่ย ด้วยการที่ ของเสียมันคั่งในกระแสเลือดมันทำให้สมองเริ่มเบลอ เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้เริ่มพูดไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป
แสดงว่าวันที่29วันแต่งงานของเดียวันนี้เป็นเหมือนความทรงจำสุดท้าย ที่เธอมีกับคุณ
ใช่ครับ
ในความรู้สึกของความรัก แล้วก็ ความสุขที่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ ถูกครับ
หลังจากวันนั้น เธอเริ่มจำอะไรไม่ได้
ใช่ครับ มันก็เริ่มเบลอขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันที่30จนแบบว่าฉลองปีใหม่แล้วก็ฉลองกัน3คน เดียแม่แล้วก็ผม อยู่ในห้องโรงพยาบาลแล้วก็ ให้กำลังใจกันอวยพรกัน นะครับแล้วก็ ใช้ชีวิต ในโรงพยาบาลนั้นต่อมาอีกจนถึงวันที่7จริงๆแล้ววันที่5ที่6เนี่ยเดียหลับไป2วัน เดียหลับไป2วันหลับไปโดยที่แบบว่าตื่นขึ้นมาแค่ลืมตาแล้วก็หลับต่อ นะครับแล้วก็ วันที่7ตอนประมาณ4โมงนะครับเรา ผมตัดสินใจให้อาหารทางสายยางเพราะคิดว่าน่าจะทำให้มีแรง
ก็คือต้องเจาะคอ
อันนี้ให้ทางจมูกครับเป็นใช่ครับให้ทางจมูก
ไว้ทางจมูกนะ
หลังจาก ใส่สายยางเนี่ย นางตื่นขึ้นมาทักทายคนแล้วก็ ยิ้มแล้วก็พูดคำว่าไหวถามไหวไหมบอกไหว
วันนั้นคือวันที่
วันที่7 ใช่ครับ
7วันที่ 7มกรานะฮะ
ใช่ครับไหวทำมือโอเคทำมือเยี่ยม ล่าเริง ยิ้มให้ทุกคนมันดูมีหวังมันดูแบบ ปาฏิหาริย์ ครับ แล้วนางก็หลับไปตอนประมาณสัก 6:30 ทุ่มหนึ่งก็หลับ ครับ หลังจากนั้น ช่วงประมาณ 4 ทุ่ม 10 นาที ผมยืนอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ จับมือแล้วก็ เหลือบขึ้นไปมองหน้า ก็ ไป
นั่นคือการส่งยิ้มทักทายให้กับทุกๆคนเป็นครั้งสุดท้ายของเธอ
ใช่ครับ วันนั้นเป็นวันสุดท้าย ทางพยาบาลเขามาบอกแล้วครับว่าที่น้องเขาตื่นขึ้นมาเขาตื่นขึ้นมาลา แต่ผมไม่ทราบนะครับเขาบอกทางคุณแม่ แล้วก็ทาง เจเจทั้งหลาย
ครับ
ครับแต่ผมไม่ทราบกุ๊กก็ยังมีหวังยังเชื่อก่อนหน้านั้น ที่ผมถามเดียวันที่มีสติเนี่ยผมถามเดียว่าเชื่อไหมว่าเธอจะหาย เขาก็ยังพูดเหมือนเดิมเชื่อ
เชื่อเขาจะหาย
ใช่ครับ เชื่อว่าจะหาย
ต่อให้เริ่มอีกครั้ง ก็จะเริ่ม
ใช่ครับ
ก็จะทำ
ใช่ครับ
เอาผู้ชมครับ นั่นคือเรื่องราวของความรักจริงๆล้วนๆเลยนะผู้ชมครับรวมถึงความเจ็บปวด นะฮะของผู้ที่จากไปรวมถึงผู้ที่อยู่ เดี๋ยวช่วงหน้าครับยังมีเรื่องราวนะครับของทางคุณกุ๊กที่บอกเอาไว้นะครับว่าอยากจะเตือนคุณผู้ชมที่ยังดูอยู่เนี่ยยังอยู่กันตรงเนี้ยกับเราเนี่ยนะฮะ ว่ามีอะไรเนี่ย ให้ทำซะกับคนที่เรารัก นี่คือรูปธรรมที่เขาพบฮะเขาเลยอยากจะแจ้งอยากจะบอกกับทุกๆคนช่วงหน้ากลับมานะครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณกุ๊กครับเห็นบอกคุณอยากจะมีอะไรเตือน คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดูรายการอยู่อ่ะเชิญฮะ
ครับ ก็อยากเตือนเรื่องของ คนที่มี ความรักคนที่มีคู่รักคนที่มีคนที่เรารักอยู่ที่ยังอยู่ตอนนี้ให้เห็นเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของ การใส่ใจการพูดคุยกัน หรือแม้กระทั่งการน้อยใจการทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วกุ๊กกับเดียใช้ชีวิตด้วยกันมาเรามีทะเลาะกันในช่วงแรกแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเราไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้เราไม่อยากทะเลาะกันแล้วก็ต่างคนต่างเงียบ เราให้เรื่องมันจบไป เราอยาก มันมีคำสัญญาที่เราคุยกันไว้ก็คือถ้าทะเลาะกันหรือว่าคุยกันเราไม่เข้าใจก็คือใครขอโทษก่อนคนนั้นเป็นคนชนะ เมื่อไหร่ที่มีคนขอโทษก่อนอีกคนจะรู้สึกอยากขอโทษ นะครับอยากให้เป็นแบบนั้นแล้วก็เรื่องของเวลาก็คืออยากให้ คิดถึงเวลาให้มากๆจะไปไหนจะไปเที่ยวจะไปคุยกัน หรือว่าการพูดคุยที่มันมีความรู้สึกดีๆให้การอยากให้ทำในตอนที่มันมีเวลาอยู่ในตอนที่มีโอกาส
ไม่ใช่ห่วงแต่ทำงาน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ห่วงแต่จะไปทำอะไรในมุมของฉันมุมของเธอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีเวลาให้กัน
ใช่ครับ บางคู่อย่างกุ๊กกระเดียอย่างเงี้ยคือเราห่วงเรื่องของความสำเร็จเราห่วงเรื่อง ความสำเร็จที่มันเป็นรูปธรรมที่มองเห็นจับต้องได้แต่จริงๆแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์เงี้ยก็ทำให้คิดว่าจริงๆแล้วความสำเร็จมันอยู่รอบตัวมันอยู่ที่มุมมองการที่มีเพื่อนดีๆมีงานดีๆ มีแฟนดีๆมีคนที่เข้าใจเราอันนี้มันคือความสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่แค่แบบว่าการมีบ้านมีรถอะไรพวกนี้ มันทำให้รู้ตรงนี้ แล้วก็ พูดถึงเรื่องของเวลาอย่างที่ คนที่ทะเลาะกันจริงๆแล้วอย่างที่กูเขียนไว้อะครับเวลามันสั้นมากมันสั้นมากๆจนที่แบบว่ามันน้อยเกินกว่าที่เราจะโกรธหรือว่าเกลียดหรือว่าน้อยใจกันจริงๆถ้านึกย้อนไปได้อยากให้เอาเวลาพวกนั้นมาคุยกันให้เข้าใจมากกว่า ให้รักกันมากกว่ามีอะไรดีๆก็ พูดให้กันบอกรักกันทุกวันอย่างนี้จะดีกว่า
ครับ ในวันที่คุณเดียจากไป คุณกุ๊กได้มีการกล่าวคำอำลาอะไรครั้งสุดท้าย
อย่างที่บอกครับตอนที่ นางตื่นขึ้นมา กุ๊กได้พูดแล้วว่า ไม่ต้องห่วง ฉันจะอยู่ข้างๆเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรเลยสบายสบายนะ ไม่ต้องคิดมาก
ผมขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะฮะ คุณหมอได้มีกำหนดเวลาไว้ให้ไหม
หมอดูเป็นวันต่อวันครับ
วันต่อวัน
วันต่อวันครับ
คือเรียกว่า ไม่ได้กำหนดเวลาว่าขอโทษนะฮะอีก6เดือนนะอีก1ปีนะอีก3เดือนนะไม่มีแต่อันนี้ใช้คำว่าวันต่อวัน
ไม่มีครับ ใช่ครับ
แสดงว่าที่ไปเจอเนี่ยมันสุดท้ายยิ่งกว่าสุดท้ายแล้วอีกนะ
มันสุดท้ายแล้วครับ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนตับหรือว่า จะทำหัตถการอะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถทำได้แล้ว
เพราะมันถึงขั้นแตกแล้วด้วย
ใช่ครับเชื้อมันเริ่มกระจายไปที่ปอดแล้วทำให้เดียเนี่ยหายใจแทบ ลำบากหายใจลำบาก ถึงตอนนั้น นะครับ
เคยวาดหวังจะมีลูกด้วยกันไหม
เราคิดว่าจะมีหนึ่งคนครับ หนึ่งคนคิดไว้ทีแรกคุยกันว่าจะไม่มีเพราะว่าเราคิดว่าเราจะอยู่กันแบบสองคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคุยกันเราคิดว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งเพื่อ ให้มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์
ครับ
เราคิดไว้แบบนั้น
วันนี้คุณจะทำยังไงต่อไป
ก็อย่างที่บอกครับก็ถ้ามันเป็นกุ๊กที่จะต้องนอนอยู่ตรงนั้นกุ๊กคิดว่ากุ๊กอยากให้ คนที่อยู่เข้มแข็งแล้วก็เดินต่อก้าวต่อไป ไม่อยากให้มาจมหรือว่า มาอยู่กับอะไรที่มัน แย่ๆอะไรเงี้ยครับเก็บแต่เรื่องดีๆไว้ดีกว่า
คือพูดง่ายๆว่าคุณกุ๊กคิดว่าคุณเดียคงอยากให้คุณ เดินต่อไปข้างหน้า
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ขอโทษจริงๆขออนุญาตจริงนะฮะวันนี้ถ้าวันนี้เนี่ย คุณเดียเขามองอยู่หรือเขารับรู้ได้ คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา
ผมว่าเขามองอยู่ ถ้าพูดได้ผมก็อยากจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงครับ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่มีอะไรที่เธอต้องห่วงแล้ว เธอรู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน
ผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น ความทรงจำแต่ผมเชื่อว่าความทรงจำนั้นเป็นความทรงจำที่สวยงามจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ สิ่งที่คุณได้ มีออกมาในวันนี้มาพูดให้ผู้ชมได้ฟังในวันนี้อย่างน้อยมันเป็นแบบอย่าง นะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณบอกเลยว่าเวลาคนเราเนี่ยมันสั้นมากๆจริงๆ
ครับ
เราไม่สามารถกำหนดได้จริงๆว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมันลืนเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ดีกับคนที่คุณรัก
ใช่ครับ
ใครไม่สบายไปหาหมอ
ใช่ครับ
ตรวจร่างกายดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับเพราะว่า หนึ่งเนี่ยคนที่รักคุณอยู่ข้างๆเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไปนี่เหมือนกันเลยทุกอย่างถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวโอเควันนี้ขอบคุณนะครับและเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับขอให้คุณมีชีวิตที่สดใสผมเชื่อว่าคุณเดียมองคุณอยู่แล้วก็อยากให้คุณเดินต่อไปสู้ต่อไป
ครับ ครับ
เธออยู่ในความทรงจำคุณตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ